เปิดรับอาสาสมัครคนหน้าเหมือนแตงโมและแซนด่วน เนื่องด้วยทางกระทรวงยุติธรรมได้ทำหนังสือตอบคุณอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรณีคุณอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ ที่ได้ทำหนังสือมาว่า พบพยานหลักฐานใหม่อันเป็นพยานหลักฐานสำคัญในคดีการเสียชีวิตของนางสาวภัทรธิดา พัชรวีระพงษ์ หรือแตงโมนั้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้ส่งเรื่องนี้ให้กรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินการแล้ว ทั้งนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษมีนัดหมายกับคุณอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ วันพฤหัสที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อทดสอบจำลองสถานการณ์ในวันเกิดเหตุ โดยมีสื่อมวลชนจำนวนมากมาร่วมเป็นสักขีพยานการจำลองเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย โดยการทดสอบจำลองสถานการณ์จำเป็นต้องมีอาสาสมัครที่มีความใกล้เคียงคล้ายกับคุณแตงโมและคุณแซนในวันเกิดเหตุ ทั้งรูปร่างลักษณะและชุดแต่งกาย แต่จะต้องมีความพร้อมของร่างกายที่แข็งแรงและว่ายน้ำได้ดีด้วย เพราะต้องทดลองการนั่งท้ายเรือและการตกน้ำที่กาบเรือด้านซ้าย จึงขอเปิดรับอาสาสมัครเพื่อคัดเลือกบุคคลที่เหมาะสมในการร่วมกันหาความจริงในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผู้หญิงคล้ายแตงโม ความสูงระหว่าง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ สี่สิบห้า ถึง ห้าสิบสอง กิโลกรัม ว่ายน้ำได้แข็งแรง สอง ผู้ที่มีความคล้ายแซน ผู้หญิง ผู้ชายที่แปลงเพศเป็นหญิงแล้ว ความสูงระหว่าง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ สี่สิบห้า ถึง ห้าสิบสอง กิโลกรัม ว่ายน้ำได้แข็งแรง ใครสนใจเข้าร่วมเป็นอาสาสมัครครั้งนี้ สามารถส่งรูปถ่าย ชื่อ และเบอร์โทรได้ในข้อความแฟนเพจ หรือส่งไปรษณีย์ หรือฝากไว้ที่อาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ บ้านพระอาทิตย์ ถนนพระอาทิตย์ แขวงชนะสงคราม เขตพระนคร กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์ หรือติดต่อชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม โทร ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ห้า สาม สอง สี่ สอง สาม จึงเรียนมาเพื่อทราบ กดไลค์ และช่วยกันแชร์หาคนหน้าเหมือนแตงโมและแซน จากเพจอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออก มหาวิทยาลัยรังสิต